เคยไหมที่ความทุกข์กลายเป็นแรงผลักดันให้เราเริ่มค้นหาความจริงของชีวิต สำหรับผมจุดเริ่มต้นของจิตตื่นรู้ไม่ได้มาจากความตั้งใจจะสอนใครเลย แต่มันเริ่มจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจ วันที่จิตฟุ้งซ่าน เหนื่อยและหาที่พึ่งไม่ได้ ผมหวนระลึกถึงครูสมัยเด็กที่เคยบอกว่าให้นั่งสมาธิเพื่อดับทุกข์ แต่พอปฏิบัติไปผมกลับพบว่าถ้าเราฝึกโดยไม่เข้าใจ แม้การภาวนาก็กลายเป็นความทุกข์ได้ จนวันหนึ่งผมได้พบหนทางใหม่ ทางที่เรียกว่าลัดสั้นตรง และเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าธาตุรู้ เมื่อใจเข้าถึงตรงนั้น ทุกอย่างคลาย เหมือนประตูธรรมเปิดออกจากภายใน นี่คือเหตุของการเกิดช่องจิตตื่นรู้ จากความทุกข์สู่ความเข้าใจ อยากรู้ไหมว่าจุดเปลี่ยนที่แท้จริงคืออะไร ไปฟังต่อในคลิปเต็มได้เลยครับ